สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมได้ มายืนอยู่ที่ ตำบลดอนทอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับนะฮะแปลงนาผืนนี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับเริ่มออกรวงแล้ว อ้าวพี่สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะประคองสมใจค่ะ อยู่จังหวัดพิษณุโลก
เป็นไงครับรอบนี้ข้าวดีไหมครับ
รอบนี้พอดูได้น้ำพอ <laughs> พอที่แล้วน้ำไม่พอ
<laughs> เอ๊ะข้าวรอบนี้ของพี่สวยจังเลยอะนะออกเสมอเดะเลยนะครับพี่ใช้ ยูไล 100% หรือเปล่าครับ
ใช้ยูนิไลท์100%เลยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ใช้ตั้งแต่ปุ๋ยตอนเล็กๆก็ใช้ปุ๋ยคลุกเอาคลุกกับยูโอนิก
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วก็ไบโอซอยใส่ไว้แบบต้นแข็ง
อือฮึ
โรคหนอนแมลงก็ไม่กวนคุ้มกันได้เป็นเดือนอ่ะใส่ตั้งแต่ข้าวอายุได้13
อืม
วัน
อือฮึ แล้วพี่ใส่ปุ๋ยยูนิคกี่ครั้งครับ
ใส่3 ครั้งเลย
3 ครั้งแบ่งใส่หรือยังไง
แบ่งใส่
ครั้งละ
แบ่งใส่ครั้งละแค่ไม่กี่โลอ่ะ10 กว่าโล
อ๋อ10 กว่าโล
ใช่แล้วพอแต่ว่าตอนเตะโกอ่ะเราก็จะใส่ให้เยอะหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
และพอรอบสุดท้ายเราก็ พอดูประมาณเอา
อือฮึ
ว่าถ้าเขียวเยอะเราก็ลดปริมาณ
โอ้ดูจากสายตาแล้วพี่มันเขียวก็ชาวบ้านชาวเมืองเลย <laughs> โอเคพี่แล้วก็ นี่ อีกประมาณสักกี่วันจะได้เกี่ยวพี่แปลงเนี้ยของพี่อ่ะ
แต่นี้ก็ประมาณสักประมาณวันที่27 ธันวานะน่าจะได้เกี่ยว
อือฮึ
คาดว่าอย่างนั้น
โอ้โห
ก็ประมาณ90 92 93 วันนะ
อือฮึ โอเคแล้วก็ ปุ๋ยของยูไลนี่ยังมั่นใจอยู่เนาะ
มั่นใจค่ะ
100%
ค่ะใส่น้อยแล้วอีกอย่างก็มันก็ไม่ค่อยเปลืองแรงเราเท่าไหร่
อือฮึ
ไม่ต้องแบกอับ
อืมอับอับมันยังไงพี่ <laughs> อ๋อ โหแมวนี่คนพิโลกก็บอกอับอับมันหนัก <laughs> โอเค
แล้วก็ใส่ไว้มันก็เขียวดีกว่าของเขาอ่ะ
ฮะ อือฮึ
ความเขียวความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
โรคหนอนแมลงก็ ของเขาอ่ะประสบปัญหาโรคแมลงหนอนกอแต่ของเราไม่ค่อยมี
อ๋อ
ประสบแบบนั้น
อือฮึ
มันมั่นใจ
โอ้รู้ แล้วข้าวพี่นี่ไม่ล้มเลยนะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วรอยอะไรพี่เป็นเวิ้งๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะ
โดนค่ะ
อ๋อโดนบินใช่ไหม
ใช่โดนบินไปเมื่อวันก่อนอ่ะ
อ๋อเออเลยเป็นรอยแต่ก็ไม่ล้ม
แต่ก็ไม่ล้มเริ่มตั้งขึ้นแล้วนะ
พี่ที่ผมขับรถเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่แปลงนาเนี่ยที่โซนเนี้ยมันเป็นสนิมแดงเนาะ
อ่า
เออส่วนใหญ่ของพี่เป็นไหม
เมื่อก่อนมันก็มีเป็นบ้างนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เราใช้ปุ๋ยยูนิคมันแก้ปัญหาได้คือไม่เป็นนะคะ
เออนะครับอ๋อนี่ก็คือสนิมแดงที่เหล็กออกไซด์ที่มันเกิดขึ้นในดินอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อ่า
ทำดินเป็นกรดต่างๆนี่นะไม่เป็นใช่ไหมพี่
ไม่เป็นค่ะ
อืมโอเคนะเห็นภาพเลยครับของพี่ไม่เป็นนะดินดำมีขุยไส้เดือนพี่
มีขุยไส้เดือนขึ้นเพียบ
เออเห็นภาพเลยนะฮะนี่ไส้เดือนขึ้นเต็มเลย เออนะฮะ
ค่ะก็ขอฝาก ให้กับเกษตรกรนะคะ ที่ไม่เคยได้ใช้ก็ให้อยากให้มาลองใช้ดูค่ะ ดีค่ะดีจริงๆค่ะ ผลผลิตก็ดี การใส่ปุ๋ยอะไรก็เขียวดีใบแข็งต้นตั้งดีค่ะ
โอเคก็รอบนี้ก็ขอให้พี่คอง ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ให้ได้ข้าวรายละเกียนกว่านะฮะอย่างที่เคยทำได้นะครับ
ค่ะ ได้ไร่ละเกียนกว่าก็ขอเกียนละหมื่นกว่า
โอเค ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ